ครับในเบื้องต้นก็ทำงานประจำนะครับที่นี่ในยุคของเศรษฐกิจที่มันมันบ่แน่นอนแบบนี้ก็เลยเห็นว่าไอ้ความมั่นคงแบบใดที่เราสามารถสิพึ่งพาตนเองได้ลาออกจากงานประจำนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเฮ็ดเป็นงานพิเศษอยู่นะครับก็มีเวลาหลายขึ้นก็เลยมองหาว่าอีหยังที่เราสิเฮ็ดเพิ่มได้ก็เลย มาลงตัวที่การปลูกผักสลัดที่แปลงนี่นะครับให้ซื้อกินอยู่ห่างก็อาจสิลำบากอาจสิโดนๆจังซื้อเทื่อนึงเป็นหยังเราคือบ่ปลูกเองเลยผักสลัดเนี่ยมันใช้เวลาหน่อยสี่สิบห้ามื้อบ่มีฤดูของมันนะครับปลูกได้ตลอดปีเลยกระถางนี่ต้นทุนสี่บาทถ้าตัดขายต้นขนาดนี้ประมาณสิบสองถึงสิบห้าบาทแต่ถ้ายกกระถางไปเลยนี่คือห้าสิบบาทแปลงขนาดนี้ได้มื้อละบ่ต่ำก็เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับสูงสุดก็ได้ สามสี่พัน ก็ก็น่าสิพอได้อยู่ตอนนี้มีเกษตรกรที่ที่เป็นเป็นเกษตรกรตัวจริงเลยเพิ่นปลูกผักอยู่แล้วเพิ่นขอขอคำว่าเบิ่งงานเกษตรกรป้ายแดงคำเว้านี่แล้วผมก็ติดตามไปเบิ่งแปลงเพิ่นมันมันมันสะท้อนว่าแปลงนี้มันเป็นประโยชน์ต่อคนในชุมชนสังคมนะครับเห็นแล้วเพิ่นเอาไปปลูกเองมันก็เป็นความสุขทางใจที่ที่ได้แบ่งปันนะครับผมว่านี่คือวิถีของคนเฮ็ดเกษตร
อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เดโช แสนภักดีครับเจ้าของสวนผักแปลงดินขอนแก่นนะครับแปลงเฮาตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่สิบเอ็ด หมู่แปดบ้านหนองโจดนะครับตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ในวงแหวนรอบในของเมืองขอนแก่นนี่แหละครับยินดีต้อนรับสู่แปลงผักเฮานะครับ
สวนของเรานี่มีที่มาแบบใดครับ
ครับในเบื้องต้นก็ทำงานประจำนะครับที่นี่ในยุคของเศรษฐกิจที่มันมันบ่แน่นอนแบบนี้ก็เลยเห็นว่าไอ้ความความมั่นคงแบบใดที่เราสามารถสิพึ่งพาตนเองได้บ่ว่าสิเป็นในระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับช่วงหลังนะครับก็ได้ ลาออกจากงานประจำนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเฮ็ดเป็นเป็นงานพิเศษอยู่นะครับก็มีเวลาหลายขึ้นก็เลยมองหาว่าอีหยังที่เราสิเฮ็ดเพิ่มได้สิเป็นเรื่องรายได้เสริมหรือว่าการพึ่งตนเองได้นะครับโดยส่วนตัวเองก็มีมีความรักในเรื่องของการเฮ็ดเกษตรอยู่แล้วนะครับก็เลยมองหาว่าพื้นที่ขนาดนี้นะครับเวลาขนาดนี้ทุนทรัพย์ขนาดนี้หรือแรงเฮาขนาดนี้เฮาสิเฮ็ดอีหยังนะครับก็ศึกษาข้อมูลจาก ช่องทาง YouTube หรือฟาร์มต่างๆนะครับก็เลย มาลงตัวที่การปลูกผักสลัดที่แปลงนี่นะครับ
ก็คือเรามีความชอบในการปลูกผักอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ครับโดยเฉพาะผักผักสลัดนี่มักกินครับเพียงแต่ว่าเออผักขนาดนี้ราคาขนาดนี้ให้ซื้อกินอยู่ห่างก็อาจสิลำบากอาจสิโดนๆจังซื้อเทื่อนึงเป็นหยังเราคือบ่ปลูกเองเลยปลูกกินเองเลยนะครับและที่สำคัญก็ผักสลัดเนี่ยมันใช้เวลาหน่อยสี่สิบห้ามื้อแล้วก็บ่มีฤดูของมันนะครับปลูกได้ตลอดปีเลยก็เลยเอ๊ะมันน่าสนใจนะครับแล้วก็ดูแลง่ายปลูกง่ายตัวหลักๆของมันปลูกสลัดสิเป็นที่ดินนะครับ ก็เลยเวลาส่วนหลายของการ เรียนรู้เรื่องปลูกผักนี่สิเป็นเรื่องของการเตรียมดินนะครับปลูกดิน มาปลูกแบบใดเพื่อสิให้ดินดินที่มันมันอยู่ได้โดนนะครับส่วนตัวของผักสลัดเองเราก็ศึกษาอีกอีกองค์ความรู้หนึ่งนะครับผักสลัดแบบนี้ดูแลแบบนี้นะครับพันธุ์แบบใดที่มันตอบโจทย์ตลาดแล้วก็ เรื่องของการดูแลง่ายนำนะครับ
ได้มีการเริ่มต้นตั้งแต่ปีใดครับ
เดือนพฤษภาคมปีหกสามนะครับตอนนี้ก็ยังยังบ่ถึงปีเลยนะครับเริ่มมาเรื่อยๆแต่ว่า ในระยะเวลาที่เริ่มมาจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาสามฤดูแล้วก็เลยคิดว่าเออเฮาเฮาเรียนรู้เรียนลองถูกลองผิดนะครับผ่านฤดูกาลมาสามฤดูแล้วนะครับจนถึงวันนี้ก็เกิดความมั่นใจหลายขึ้นนะครับ
ในสวนเรานี่มีพื้นที่ประมาณเท่าใดแล้วก็มีผักชนิดใดแหน่ครับ
พื้นที่อันนี้เป็นพื้นที่ในหมู่บ้านเลยนะครับบ้านก็อยู่นี่เลยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยคือสามงานนะครับเป็นบ้านไปซะงานกว่า พื้นที่ปลูกผักที่เห็นอยู่ด้านหลังเป็นแปลง ประมาณครึ่งงานแค่นั้นนะครับ ครึ่งงานแล้วก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าตารางวาถ้านับพื้นที่ปลูกอีหลีนะครับ เฮ็ดเป็นแปลงปลูกมีทั้งเบิดหกแปลงด้วยกันนะครับความยาวสิบสองเมตรนะครับกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับผักที่ลงก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นผักสลัดเลยนะครับก็จะมีผัก red oak green oak นะครับ butterhead green cos นะครับเรากำลังสิลงพันธุ์ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเราก็มีผักที่กำลังเรียนรู้มันนะเรียนรู้มันนะครับก็คือ Italian kale หรือคะน้าใบหยิกนะครับ นอกจากแปลงปลูกนี่แล้วพื้นที่ที่เหลืออาจจะลงพวก ผักกระถางนะครับที่สามารถขายยกกระถางได้เลยนะครับพื้นที่ยังเหลืออีกหลายนะครับก็กำลังเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆทั้งแบบโต๊ะปลูกนะครับอนาคตพื้นที่โต๊ะปลูกที่เห็นเมื่อกี้นะครับด้านล่างมันจะมีพื้นที่เหลือนะครับก็เลยเกิดไอเดียว่าเออถ้าเกิดเฮาเฮ็ดดินแบบ ปุ๋ยมูลไส้เดือนดีบ่อาจจะเป็นคอกฟาร์มไส้เดือนอยู่ข้างล่างใต้แปลงผักอีกเทื่อนึงนะครับด้านข้างอาจจะเป็นฟาร์มไก่ไก่อาจจะเลี้ยงใต้แปลงผักได้บ่นะครับเพราะฉะนั้นโต๊ะปลูกเนี่ยยังยังพัฒนาได้หลายนะครับนี่คือพื้นที่เครื่องงานนะครับ ครึ่งงานเท่านั้นนะครับก็สามารถมีความหลากหลายของพืชผักได้นะครับ
กิจวัตรการดูแลแต่ละมื้อนี่เราเฮ็ดหยังแหน่ครับในการปลูกผัก
อ๋อครับผักสลัดนี่ดูแลง่ายนะครับหลังจากที่เฮาลงแปลงปลูกได้แล้วเนี่ยจะมีการรดน้ำผมรดมื้อละสองเทื่อนะครับตอนเช้าก็ประมาณช่วงสายๆเนี่ยอาจจะเป็นสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็ช่วงบ่าย ประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับแต่ว่าหลังพระอาทิตย์ตกแล้วสิสิสิบ่รดน้ำมันนะครับ รดน้ำเทื่อแรกช่วงเช้าอาจสิเปียกๆชุ่มๆจักหน่อยแน่ แต่ช่วงบ่ายอาจจะแค่โปรยๆน้ำเป็นละอองเพื่อให้ใบมันมันกินน้ำได้เลยนะครับมีมีแค่นั้นครับหนึ่งมื้อ สองรอบแค่นั้นนะครับการดูแลเรื่องปุ๋ยพรวนดิน กรณีของการลง กระถางหรือแปลงปลูกโต๊ะแบบเนี้ย บ่ได้พรวนดินเลยครับเพราะว่าดินเฮาผสมที่มันร่วนซุยมันมันมันสามารถระบายอากาศได้ดีอยู่แล้วเพราะนั้นสิลดเวลาในการดูแลต่างๆลงนะครับ หามือ หยอดเมล็ด หลังจากนั้น เอาลง หลุมเพาะอีกสิบเจ็ดมื้อ หลังจากสิบเจ็ดมื้อมื้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ขึ้นแปลงหลังจากนั้นดูแลแค่เรื่องน้ำอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นเราสิมีเวลา ว่างอีกหลายที่สิเฮ็ดงานอื่นๆตามมานะครับนี่คือดูแลง่ายเลยนะครับ
รายได้จากการปลูกสลัดต่อรอบนี่เราได้หลายบ่ครับ
ตอนนี้เพิ่งเพิ่งอยู่ในของการทดลองแล้วก็พัฒนาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าส่วนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้สลัดมีทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าต้นนะครับตอนนี้เฮ็ดน้ำหนักได้ต้นละหนึ่งขีดกว่าๆนะครับตอนนี้ราคาขายอยู่ที่สวนเฮานะครับบ่ว่าสิมาตัดเองหรือเฮาส่งหมู่พวกที่ทำงานเนี่ยอยู่ที่ขีดละสิบห้าบาทนะครับเพราะนั้นพื้นที่หน่อยๆเนี่ย เช่นมื้อเช้านะครับแฟนก็ออกไปเฮ็ดงานนะครับก็ถือผักไปนำ ประมาณสองกิโลอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นลักษณะของรายได้ที่เอิ้นว่าเป็นน้ำซึมบ่อทรายหลายกว่านะครับถ้าจะคิดเป็นเดือนเลยนะครับบางมื้อก็ขายบ่ได้ บางมื้อก็ได้เป็นพันบางมื้อก็สามร้อย สี่ร้อยแต่มันสิมีรายได้แบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อนะครับเพียงแต่ตอนนี้พื้นที่ที่เฮามีทั้งเบิดเนี่ยมันอาจสิปลูกบ่ทันรอบ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เหลือเฮาสิบริหารจัดการจั่งใดเพื่อสิให้มันมีรายได้ทุกมื้อนะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับนี่คือกระถางยกไปเลยนะครับ ดินปรุงเรียบร้อย กระถางนี่ต้นทุน สี่บาทนะครับถ้าตัดขายต้นขนาดนี้ประมาณสิบสองถึงสิบห้าบาท แต่ถ้ายกกระถางไปเลยนี่คือห้าสิบบาทนะครับซึ่งลูกค้าช่วงหลังๆก็อยากจะเอาไปดูแลขอดูแลต่อจาก สิบยี่สิบมื้อได้บ่ค่อยตัดเพิ่นก็เอาไปเพื่อเห็นการเติบโตของมันเพราะนั้นกลุ่มตลาดอีกกลุ่มหนึ่งที่เฮ็ดได้นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าคนเมือง ปลูกสลัดใส่กระถางนะครับหรือลดต้นทุนมาแน่ก็จะเป็นปลูกใส่ถุงพลาสติกดำก็ได้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มลูกค้า เมื่อเฮาขายกระถางไปแล้วปุ๊บพื้นที่เฮาเหลือนะครับ นั่นก็คือพื้นที่เฮาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านั่นเองนะครับมันมันยังสามารถออกแบบของการผลิตกำลังการผลิตยังได้อีกนะครับ ทั้งเบิดเนี่ยนะครับ ถ้าถือออกจากบ้านไปหรือคนมาตัดผมว่าแปลงขนาดนี้ได้มือละบ่ต่ำก็เจ็ดร้อยถึงพันนะครับสูงสุดก็ได้ สามสี่พันก็ก็น่าสิพอได้อยู่เพียงแต่รอบของอายุมันคือสี่สิบห้ามื้อนะครับเฮาสิตัดช่วงอายุสี่สิบ ถึงห้าสิบได้นะครับเพราะเพราะนั้นช่วงนั้นนะครับรายได้สิเกิดทุกมือทุกมือหมุนเวียนได้ ส่วนสำคัญคือการวางแผนการปลูกนะครับ เช่นรุ่นนี้มันสิห่างจากรุ่นนี้เท่าใดเพื่อให้มันมีรายได้เข้ามาทุกมือทุกมือนะครับ หนึ่งต้นสิบห้าบาท กับการดูแลที่เรายังมีเวลาเหลืออีกหลายอย่างเพราะนั้นผมว่าสลัดอาจสิ เป็นพืชที่ตอบโจทย์สำหรับรายได้เสริม ดีพอสมควร ที่สำคัญที่ผ่านมา หกเจ็ด เดือนเนี่ยลูกค้าเก่ายังรักษาไว้ได้ และก็แต่ละรอบที่ตัดขายสิมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมองอยู่ว่าถ้าอนาคตเฮาสิขยายไป มีที่นาอยู่นอกบ้านห่างไปอีกประมาณจักกิโลกว่านะครับตรงนั้นมีสระน้ำอย่างเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเรียนรู้องค์ความรู้ประสบการณ์เพียงพอนะครับการจัดการฟาร์มการบริหารจัดการด้านการตลาดโอกาสการขยายแปลงอนาคต ยังยังยังไปได้อีกไกลนะครับตอนนี้ กำลังสร้างแบรนด์ให้คนติดแบรนด์อยู่นะครับออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อาจารย์ช่วยบอกข้อดีนะครับว่าณปัจจุบันเราปลูกผักหรือว่าเฮ็ดเกษตรเนี่ย มันตอบโจทย์ชีวิตเราแบบใดครับ
ข้อดีมีหลายอย่างเลยครับอย่างแรกปลูกเพื่อกินนะครับเฮาเฮามีผักไว้กินในบ้านในครอบครัวนะครับแล้วก็ได้พอได้แบ่งปันนะครับญาติพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับ คือผักราคาขนาดนี้ให้ไปซื้ออาจสิบ่ซื้อนะครับเพราะนั้นเฮาปลูกกินเองเลยเราได้กินผักที่ที่ปลอดภัยนะครับ กินทุกคำนี่ปลอดภัยเลยกินสนิทใจเลยนะครับแล้วเรื่องของสุขภาพด้านอื่นได้ออกกำลังกายนะครับสุขภาพมันมันก็ดีขึ้นครับได้มารับแสงแดดยามเช้าเห็นการเติบโตของผักนะครับเห็นลูกค้ามาตัดผักเรามีมีรอยยิ้มกลับไปเชื่อมั่นในคุณภาพผักเฮานะครับเฮาได้ในเรื่องของความภูมิใจ เราก็ได้สังคม ที่พี่น้องเพิ่นเพิ่นมายามนะครับมามาศึกษาเรียนรู้มาขอความรู้มาแบ่งปันหรือเอาความรู้มาให้ผมผมก็ยินดีรับนะครับซึ่งนั่นถือว่าเป็นเป็นกำไรที่เขามานะครับ ส่วนเรื่องของรายได้นะครับตอนนี้ก็ เริ่มมั่นใจหลายขึ้นว่าเรียนรู้วิธีการเฮ็ดตลาดแบบใดการรักษาคุณภาพเป็นแบบใดนะครับเพื่อให้ผักยังยังคงคุณภาพเดิมอยู่นะครับมีมีมีหลายอย่างนะครับที่ได้จากการปลูกผักนะครับทีมขั้นสั่งบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในบ้าน ตื่นเช้าขึ้นมาย่างสวนผัก ให้คิดว่ามันเป็นสวนดอกไม้นะครับเป็นสวนหย่อมดอกไม้งามๆแบบนี้นะครับเพราะนั้นการเฮ็ดแปลงผักแบบนี้ก็ตอบโจทย์ถึงตัวเองนะครับถึงคนที่ที่มาเบิ่งนะครับเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมีความสุขคนเป็นเจ้าของแปลงก็รู้สึกว่ามีมีความสุขที่ได้เป็นผู้ให้นำส่วนของฐานความรู้อันนี้เริ่มสั่งสมเริ่มมีแล้วนะครับก็คิดว่าเรื่องของผักปลอดสารผักอินทรีย์ออร์แกนิกนะครับตลาดนี้ยังยังไปได้ไกลนะครับแล้วก็ชุมชนนี่ส่วนหนึ่งที่เห็นครับตอนนี้มีเกษตรกรที่ที่เป็นเป็นเกษตรกรตัวจริงเลยเพิ่นปลูกผักอยู่แล้วเพิ่นขอขอคำว่าเบิ่งงานเกษตรกรป้ายแดงส่วนที่ผมมีการเลี่ยงเลี่ยนถูกเลี่ยนผิดมีประสบการณ์แม้สิน้อยนิดแต่เพิ่นบอกว่าโอ้มาขอเอาเป็นตัวอย่าง คำเว้านี่แล้วผมก็ติดตามไปเบิ่งแปลงเพิ่นมันมันมันสะท้อนว่าเออเฮา แปลงนี้มันเป็นประโยชน์ต่อคนในชุมชนสังคมนะครับเห็นแล้วเพิ่นเอาไปปลูกเองมีพื้นที่บ้านน้อยๆเพิ่นก็อยากเฮ็ดแปลงยกปลูกแบบเนี้ย มันก็เป็นความสุขทางใจที่ที่ได้แบ่งปันนะครับผมว่านี่คือวิถีของคนเฮ็ดเกษตรนะครับมันสิมีสังคมมีความสัมพันธ์ของของสังคมดีขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วคำว่ามูลค่ามันสิตามมา คันเฮาให้คุณค่ากับสิ่งที่เฮาเฮ็ดก่อนนะครับผมว่านี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ของการเฮ็ดเกษตรนะครับ
อยากให้อาจารย์แนะนำคนที่เขาอยากเริ่มจะปลูกนะครับว่าต้องเตรียมตัวแบบใดครับ
ครับขออนุญาตแนะนำ ในฐานะของเกษตรป้ายแดงเกษตรมือใหม่นะครับคือสิบ่ได้บอกว่ามีประสบการณ์อะไรมาบอกนะครับท่านที่อยากจะเริ่มต้นใน ในการเป็นเกษตรป้ายแดงเกษตรมือใหม่ในยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้เลย ผมก็เริ่มแบบยุค สี่จุดศูนย์ การอยากเฮ็ดเกษตรนะครับขอให้ไป ไปเบิ่งของจริงนำนะครับอย่าอย่าเบิ่งแต่ YouTube หลายโพด ให้เบิ่งยูทำนำ <laughs> YouTube แล้วก็ยูทำเพราะนั้นไปเห็นแล้วเฮาสิกลับมาเบิ่งบริบทของเฮาเอง อืมอย่างเช่นแปลงผักสลัดยกโต๊ะก็ไปเบิ่งมาหลายแปลง แต่สุดท้ายพอมาเฮ็ดกับเฮาแล้ว มันต้องเบิ่งเบิ่งสภาพแวดล้อมของตัวเฮาเอง ความพร้อมสถานที่ทุนแรงกายแรงใจรวมถึงการสนับสนุนของคนในครอบครัวผมว่าอันนี้สำคัญที่สุดครับ นะครับคนในครอบครัวมาช่วยกันเรื่องการดูแลผักตัดผักขายผักนำกันผมว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ที่ได้มาสำหรับเกษตรกรนะครับเกินคาดนะครับอย่าแห่ตามกระแสหลายอย่างนะครับยึดที่สิ่งที่เฮาอยู่กับมันแล้วเฮามีความสุขแล้วผมคิดว่าสิ่งนั้นเฮาสิเฮ็ดได้ดีนะครับเฮาเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วอย่าไปก๊อปปี้นะครับ เฮาใส่คำว่าเรียนรู้แล้วกันเรียนรู้เพื่อนำมาแล้วก็สร้างความแตกต่างให้เป็นของเฮาเองมักแนวนี้บ่จริตเฮาเป็นจั่งซี้บ่นะครับเฮาสิอยู่กับมันได้โดนเราอยู่กับมันแบบบ่เมื่อยอยู่แบบมีความสุขนะครับผมคิดว่านี่คือเกษตรกรยุคใหม่ที่สำคัญเฮ็ดหน่อยได้หลายใส่หลักคิดนี่ครับเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดหน่อยๆแต่มันได้หลายบ่ได้หมายถึงขี้คร้านนะครับหมายความว่าเฮ็ดหน่อยเฮ็ดจั่งใดให้มันพึ่งตนเองลดต้นทุนได้หลายที่สุดแล้วก็ให้มันได้หลายได้หลายเรื่องของรายได้บ่เรื่องของโอกาสเรื่องของสังคมเรื่องของสุขภาพบ่พยายามใส่หลักคิดแบบนี้ตลอดครับเราเฮ็ดงานทุกอย่างมามันมันสิกลายเป็นงานสร้างสรรค์ออกมาในมุมของเกษตรกรป้ายแดงมือใหม่นะครับผิดถูกจั่งใดเกษตรกร ป้ายดำป้ายขาวป้ายเก่าๆนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่แปลงนี้นะครับมามาเติมเต็มความรู้ให้กันได้ครับมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ถ้าสมมุติมีคนอยากเข้ามาชม สามารถติดต่อได้ทางใดครับ
ยินดีเลยครับแอดมาที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับหรือทักแชทมาทางเพจ Facebook นะครับสวนผักแปลงดินขอนแก่นนะครับเดี๋ยวทั้งรายการก็จะขึ้นอยู่ข้างล่างปึ๊บนี่ครับสวนผักแปลงดินขอนแก่นนะครับเบอร์โทรโดยตรงโทรได้เลยครับโทรนัดหมายมื้อนี้สิเข้ามาจักโมงนะครับก็จะเตรียมต้อนรับนะครับพื้นที่หน่อยๆแบบนี้นะครับสิหามุมต้อนรับเรียนรู้ได้เลยครับมาย่างเล่นตัดเองก็ได้กับแปลงก็ได้มาเบิ่งวิธีการผสมปุ๋ยนะครับมาเบิ่งหรือสิมาหยอดเมล็ดนำกันก็ได้นะครับมาลงปลูกนำกันก็ได้ส่วนหลายเฮ็ดงานกลางคืนนะครับเช่นเวลาปลูกผักเนี่ยสิปลูกกลางคืน ยังแปลงสุดท้ายน่ะปลูกแล้วประมาณหกทุ่มครึ่งนะครับเพราะนั้นช่วงอากาศหนาวๆอยากจะมีหมู่พวกคุยกันกลางคืนก็ยินดีนะครับต้อนรับสวนผักแปลงดินขอนแก่นนะครับ